คือไทยกำลังจะเข้าเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมคะแต่ว่าจีนเองเนี่ยเทศกาลเชงเม้งเขาถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่มีวันหยุดยาว
ฮะ
อันนี้ของจีนจะไม่เหมือนของไทย ของไทยเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคม ลูกหลานก็จะพยายามหาวันที่สะดวกเนาะบางทีดิฉันเห็นเพื่อนๆ ส่วนใหญ่คือจะไปวันเสาร์อาทิตย์รวมกลุ่มครอบครัวกัน แล้วก็ไปทำความสะอาดสุสานอะไรเงี้ยแต่ว่าของจีนไม่ใช่ค่ะ ของจีนนี่คือประกาศให้เป็นวันหยุดราชการ คือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ
วันที่ 4 5 6 ถือเป็นวันหยุดเทศกาลในช่วงเชงเม้ง นอกจากที่จะได้มีโอกาสกลับไปทำความเคารพสุสานบรรพบุรุษแล้ว ก็ยังมีโอกาสได้ท่องเที่ยว ได้มีโอกาสไปดูดอกไม้สวยๆ ได้มีโอกาสรวมกันพร้อมหน้าพร้อมตาของครอบครัวอีกด้วยค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าหลายคนฟังงี้รู้สึกโอ้ดีจังเลยจีนมีวันหยุดเยอะ 4 เนี่ยเป็นวันพฤหัส 5 เป็นวันศุกร์ 6 เป็นวันเสาร์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันจะมีฟันหลอวันหนึ่งก็คือวันที่ 5 ถูกไหมคะ
ฮะ
ไม่ได้ให้หยุดเลยนะคะ ก็คือต้องกลับมาทำงานชดเชยวันที่ 5 ที่หยุดไปในวันอาทิตย์ที่ 7 นะคะ คือจีนเนี่ยไม่มีประเพณีที่อยู่ดีลุกขึ้นมาประกาศว่าหยุดฟันหลอเหรอหยุดไปเลยไม่มีค่ะ
อ้าว
ต้องทำชดตลอดเลยนะคะ คือต้องทำชดเชยวันทำงานว่าอย่างนั้น
กลับมาทำงานวันอาทิตย์เหรอ ฮะอืม
อื
โถ
มเพื่อ
น่าสงสาร
productivity
productivity ครับแบบ
ของชาติ
อืม
ใช่ใช่ก็คือแน่นอนว่าเทศกาลเชงเม้งเนี่ยมียาวนานกว่า 2,500 ปีตั้งแต่สมัยนู้นน่ะราชวงศ์โจไม่น่าเชื่อ สิ่งที่เกิดขึ้น 2,500 ปีก่อนก็ยังกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจในยุคนี้ เพราะว่านอกจากการทำความสะอาด หลุมศพของบรรพบุรุษ มีการนำอาหารนำน้ำอะไรก็คือไปวาง ก็คือลักษณะคล้ายๆแบบการเซ่นไหว้สิ่งของอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกับที่ไทย
ฮะ
แต่ว่าสิ่งที่อาจจะไม่ค่อยคล้ายก็คือว่าเรื่องของการ จุดไฟเผากระดาษจุดธูปอะไรเงี้ยด้วยความที่จีนค่อนข้าง เคร่งครัดเรื่องเหล่านี้อะไรเงี้ยก็คือในช่วงหลังๆ PM 2.5 เนาะ
อื
ก็คือในช่วงเทศกาลเชงเม้งเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าถ้าเป็นไปได้ก็ขอความร่วมมือว่าอย่าพยายามจุดอย่าเผากระดาษอย่าอะไรเงี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองอย่างเช่นในปักกิ่งโดยรอบหรือว่า
ม
แถบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยมีอาจจะมีบ้างในแถบทางใต้ที่ใกล้กับประเทศของเราในส่วนของแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเช่นกวางโจวอะไรอาจจะยังมีบ้างแต่ว่าก็ต้องถือว่าเรื่องของการจุดธูปเผากระดาษอะไรเงี้ยก็ไม่เยอะมากปีนี้เพราะว่าเขาออกมารณรงค์แล้วก็มีการออกคำเตือนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีข้อมูลค่ะจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของจีนออกมาบอกว่าในช่วงวันหยุด3วันที่บอกไปก็คือ
ฮะ อืม
4 5 6 นักท่องเที่ยวจีนเดินทางเองนะคะภายในประเทศเนี่ยประมาณ119ล้านคน
อืม
คือต้อง เวลาเดี๋ยวนี้เวลาเทียบกับสถิติเราจะเทียบก่อนโควิดก็คือปี 2019 ก็เพิ่มขึ้นร้อยละ 11.5 ค่ะ แต่ 119 ล้านคนนี้สร้างให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจคือมีการจับจ่ายใช้สอยมีเงินหมุนเวียนในเรื่องของการเดินทางเนี่ยคิดเป็นเงินหยวนประมาณ 53,950 ล้านหยวนนี่คือ3วันนะคะคิดเป็นเงินไทยนี่ประมาณ 269,000 ล้าน
อ
คือต้องบอืกว่าตัวเลขการกระตุ้นเศรษฐกิจการออกมาใช้เงินเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยร้อยละ
ม
12.7 เมื่อเทียบกับก่อนที่เกิดโควิดคือถ้าบอกว่าสำหรับจีนอาจจะดูไม่ค่อยเยอะแต่ในช่วงที่ย้อนกลับมาดูในเรื่องของเศรษฐกิจก็ต้องถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วก็การเดินทางเข้าออกประเทศเนี่ยมีอยู่ประมาณ5ล้านกว่าคนครั้งซึ่งแน่นอนว่าเฉลี่ยต่อวันเพราะมันแค่3วันเองก็วันหนึ่งประมาณ 1.73 ล้านครั้งคือต้องบอกว่าเดินทางเข้าออกประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ 70% เลยทีเดียวเมื่อเทียบกับปีที่แล้วอันนี้ไม่ได้เทียบกับช่วงก่อนโควิดนะคะเพราะการเดินทางเข้าออกประเทศเขาเนี่ยเขานับคนที่อยู่ในฮ่องกงมาเก๊าแล้วก็ไต้หวันนึกออกไหมคะคือด้วยความที่พอเดี๋ยวนี้มันเดินทางสะดวกแล้วก็การเดินทางจากมาเก๊าฮ่องกงข้ามมาที่ฝั่งแผ่นดินใหญ่เองมันมีทั้งทางรถมีสะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊ามี
อืม ฮะ
หลายอย่างคนที่อาจจะเป็นคนที่ออกไปบุกเบิกข้ามมาจากฝั่งเซินเจิ้นเองไปทำงานอยู่ที่ฮ่องกงเองทำงานอยู่ที่มาเก๊าก็กลับมาในการหนึ่งก็คือพบญาติสองก็คือไหว้บรรพบุรุษแล้วก็มีสถิติว่า คนที่เดินทางมาส่วนใหญ่ก็อาจจะมีพวกผู้สูงอายุมีอะไรอย่างเงี้ยที่เดินทางกลับมาจากฮ่องกงมาเก๊าไต้หวันทางจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะก็ได้มีการกำหนดช่องทางพิเศษในเรื่องของการตรวจคนเข้าออกแล้วก็บริการสำหรับผู้สูงอายุสำหรับเด็กสำหรับผู้โดยสารประเภทที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเนี่ยก็คือจัดการช่องทางให้เลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าคนเดินทางเข้าออกจำนวนมากเนี่ยเขาก็พยายามจะจำกัดเวลาในการที่จะผ่านตม.ของเขาเนี่ยให้อยู่ที่คนละไม่เกิน30นาทีต่อคน ก็คือมีการประกันว่าทุกคนจะต้องผ่านไปได้คือก็คิวนั่นแหละเพราะว่าด้วยความที่ว่าคนหลั่งไหลเดินทางเข้ามามากและแน่นอนว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าแม้ว่า
อืม
จีนฮ่องกงจีนมาเก๊าเขาก็บอกเป็นจีนเหมือนกันแต่ว่าเวลาเข้ามาเนี่ยมันก็จะต้องมีการตรวจเอกสารมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ปรับปรุงพิธีการศุลกากรให้อยู่ที่ประมาณไม่เกิน30นาทีค่ะ
อืม
แล้วก็10เมืองยอดนิยมในช่วงวันเชงเม้งที่คนจีนเองคนต่างชาติเองเดินทางเข้ามา1เป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมอยู่แล้วใครนึกถึงจีนก็ต้องนึกถึงเซี่ยงไฮ้ก่อนเป็นที่แรกแล้วก็มีปักกิ่งค่ะหางโจวกวางโจวนานจิงมีเซินเจิ้นอย่างที่บอกไว้เซินเจิ้นเนี่ยด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นพวกลูกหลานที่ข้ามไปทำงานที่ฮ่องกงมาเก๊าหรือว่าอาจจะเป็นบรรพบุรุษเลยก็คือเป็นคนที่ อาจจะไม่ใช่เจนหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นเจนสองข้ามกลับมาเจอกับพ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเฉิงตูซีอานอู่ฮั่นแล้วก็ฉงชิ่งค่ะในขณะเดียวกันค่ะ5เมืองซึ่งต้องถือว่าเป็นเมืองที่ยอดนิยมคือเป็นเมืองต่างประเทศ
อื ม
ที่ยอดนิยมในช่วงเทศกาลเชงเม้งด้วยความที่ว่ามันหยุด3วันเองเนาะก็คือไปไหนไม่ได้ไกลอันดับที่1ค่ะก็คือประเทศไทยแต่ว่า คือในช่วงหลังๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีคำเตือนออกมาเยอะบางทีการที่เขามาเที่ยวบ้านเราเยอะๆ อันนี้ต้องกลับไปย้อนไปดูสักหน่อยค่ะว่าเราได้เงินเยอะจริงตามที่ตัวเลขเขามาเที่ยวไหมเพราะว่าหลังๆดิฉันก็เห็นมีสื่อมวลชนบางเจ้าที่ออกมาเปิดเผยเรื่องของทัวร์ราคาถูก
อืม
อืม
ของจีนไม่แน่ใจว่าทั้งสองท่านคุณฟังจะได้เคยดู งานรายงานชิ้นนี้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะเห็นแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันในแวดวงของคนจีนเหมือนกันว่า ตอนนี้ถ้าสมมติว่าทัวร์ถูกเนี่ยจะต้องดูให้ดีเพราะว่าส่วนใหญ่ที่พามาโอเคก็อาจจะเป็นอย่างที่บอกไปแต่ว่าสุดท้ายมันก็จะมีในเรื่องของการ พยายามอย่าใช้คำว่าบังคับเลยเนาะใช้คำว่าโน้มน้าวในเรื่องของการซื้อของ
อืม
ก่อนที่จะกลับอะไรเงี้ยซึ่งของบางอย่างเนี่ยพอเอาไปดูแล้วต้นทุนบางที10 บาทอะแต่ขายเป็นหมื่นอะ
อืม ว้าย
อืมอ๋อ
เป็นของไม่มีคุณภาพที่มา
ซึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
ใช่
มัดมือชก
ใช
เป็น
่
ขาย
ของแบบอะไรอ่ะจะเชื่อความเชื่อบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
อะไรพวกเนี้ยค่ะซึ่งในขณะเดียวกันเองก็มีคำเตือนถึงทัวร์ไทยเหมือนกันเพราะว่าก็จะมีทัวร์ไทยมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็จะต้องดูในเรื่องของราคาไม่ค่อยต่างกันหรอกค่ะคือว่าฝั่งนี้ก็มีมาแล้วก็เหมือนกันก็คือทำในลักษณะ
ฝั่งเราก็มีไป
รูปแบบใช่เพราะฉะนั้นอะไรที่ถูกมากๆนี่เตือนทุกรายการเลยนะคะขอให้ดูให้ดีเพราะบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นในเรื่องของแบบสิ่งที่เราเห็นจริงๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดว่าแม้ว่าตอนนี้ไทยจะกลับมาเป็นประเทศอันดับหนึ่งในประเทศยอดนิยมแม้กระทั่งเชงเม้งคนจีนก็ยังไปอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องดูว่าผลประโยชน์ที่เราได้รับเม็ดเงินที่เราคาดหวังเนี่ย
อืม
มันจริงอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนค่ะคนจีนคนไทยนี่มีความใกล้เคียงกันเพราะอันดับสองคือญี่ปุ่นไงก็คือคนจีนก็นิยมไปเที่ยวญี่ปุ่นอันดับสามนี่ก็คือไปมาลดีฟแล้วก็อันดับสี่ไปสิงคโปร์อันดับที่ห้าไปไกลหน่อยก็คือไปนิวซีแลนด์
อืม
อ
ค่ะซึ่ง
ืม
อันนี้ก็เป็น5ประเทศที่
อืม
อาจจะไม่ได้ไปไกลไปถึงยุโรปไม่ได้ไปถึง ฝั่งนู้นเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันหยุดมันมีแค่3วันแล้วก็มันติดติดกันเลยแล้วก็3วันปุ๊บไปกลับมาวันอาทิตย์ทำงานต่อเลยอะไรเงี้ยก็เลย
โถ
อืม
นิยมที่จะไปใน
ใกล้ๆหน่อย
ประเทศใกล้ๆใช่แล้วก็ตอนนี้ถ้าสังเกตดูในจีนเราจะมีทริปที่แบบ คือบางทีดูราคาค่ะแล้วก็ยังแอบตกใจนิดนึงว่า อ๋อเขาก็ทำราคานี้ได้เนาะเพราะว่าอย่างล่าสุดที่เห็นเนี่ยไปเมืองไทยน่าจะ ประมาณแบบ5 คืน 6 วันอะไรเงี้ย8,000 กว่าบาท
โ
ซึ่งก็แบบ
ฮะ
ห
ค่าเครื่องบินยังได้เหรอ
คือ
มาเรือเอี้ยมจุนว่ะ
ถูกไหมคุณสุชาติ ใช่ไหมใช่ไหมเออคือบางที
มันต้องเป็น
หรือว่า
เราก็
red eye flight ไหมคะเป็นแบบ
ยังไงอ่ะ
flight ตีสองตีสามอะไรอย่างนี้หรือสายการ บิน local
charter flight เด้ออ๋อ
เหรอ
ค่ะ
ก็ใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าสมมติซื้อเองส่วนบุคคลเนี่ยก็ไม่ได้นะคุณอิสรีมันก็ไม่ราคามันไม่ได้ลงมาถูกขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ก็บอกกันไว้เพราะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ว่าแน่นอนว่าของเราก็มีอย่างเงี้ยถูกๆแต่เราอาจจะไม่ถูกเท่าเขานะ
ฮะ
ดิฉันก็เห็นไอฉางซาอะไรประมาณ10,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยซึ่งพอเห็นแล้วตั๋วเครื่องบิน ได้เหรอ
นั่น
คือแล้วยังรวมแบบคือเราอาจจะไม่ได้มา แบบ6 วัน 5 คืนเหมือนเขาเราอาจจะแบบ4 วัน 3 คืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งโดยรวมๆทั้งหมดนี้ก็แนะนำว่าถ้าสมมติจะมาก็ตรวจเช็คดูให้ดีค่ะ
อืม
แล้วก็แต่ทัวร์ไทยเนี่ยมันก็จะมีบางอย่างที่อาจจะดีกว่าจีนนิดนึงคือก็ อาจจะระบุไปเลยว่าถ้าสมมติไม่ต้องการเข้าร้าน เพิ่ม 2,000 บาทเขาจะเขียนอย่างนี้เลยนะในเงื่อนไขซึ่งดิฉันได้มีโอกาสดูในรายงานอะไรเงี้ย
อืมเลือกได้
อืมเลือกได้มี
แต่ว่า เลือก
แก้ปัญหา
option
ได้ถ้าไม่อยาก
ได้ด้วยเงิน2,000
<laughs> 2,000
ใช่ใช่ก็คือ
ไม่ต้องทนกับสิ่งเหล่านั้น
อ่ะแล้วเราไปไหนอ่ะเออเออแล้วไปไหน
ใช่ใช่ก็คือถ้าไม่อยากเข้าร้านเพิ่ม 2,000 บาทแต่ในขณะเดียวกันเวลาที่เข้าร้านน่ะเขามักจะโน้มน้าวคุณซึ่งอันเนี้ยทางการก็บอกไม่จริง คือเขาจะพูดว่าอันเนี้ยเป็นร้านของรัฐบาลที่รัฐบาลส่งเสริมโอท็อปรัฐบาลก็มีความปวดหัวนะคะ ว่าไม่จริง
อ้าว อ๋อรัฐบาลบอกไม่ได้เกี่ยว
คือแบบ ก็คือส่งเสริมจริงแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ร้าน
อืม
ไม่ใช่ของ
ของ
ไม่ใช่
เรา
รัฐบาลอะไรเงี้ยใช
ของเราเกาหลีก็เป็นนะผมเคยโดนไปเจจูอ่ะ
่ใช่
อืม
ค่าทัวร์ไม่เท่าไหร่หรอกโอ้แต่เสียหายมากเลย
ค่ะ
<laughs> คือเราเป็นทัวร์หน้าใหม่ เราไปแล้วพอไปซื้อแล้วเขาก็พาไปเนี่ยเขาบอกเป็นร้านที่บอกเขาส่งเสริมของรัฐบาลอะไรต่างๆนานา
อ๋อ แต่จริงๆแล้ว
แต่จริงๆแล้วไม่รู้เหมือนกันแต่เราเสียหายไปแล้วล่ะ
อืมเสียทรัพย์
อืม
ใช่ครับก็คือซื้ออะไรนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ย
อืม ค่ะถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีร้านคล้ายๆโอท็อป
ก็
อืม
ของเราเนี่ยแหละคือเป็นร้านสินค้า local ที่ได้รับการรับรองจากรัฐบาลอยู่ตามสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินบ้าง
อืม อันนี้รถไฟ อ่า
น่ารักดี
น่ารักดีอันนั้นมันแบบสมัครใจเนาะใช่
ค่ะแต่อันนั้นของจริงอันนั้นของจริงค่ะ
ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจเนาะเพราะเรื่องของการช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่
ฮะ
อืม
แบบอาจจะห้ามกันไม่ได้แต่ว่าก็ขอให้ดูค่ะแล้วก็บางอย่างดิฉันเชื่อว่าอย่างทัวร์ไทยมาเนี่ยร้อยละร้อยก็มักจะถามว่าอันนี้แท้ไหมแท้ไหม ไกด์อะค่ะร้อยละร้อยหรือเกินร้อยก็มักจะต้องตอบว่ายังไงคะคุณอิสรีคุณชาก็ต้องตอบว่าแท้
อืม อ่า
มันจะมีที่คนที่ไหนที่บอกว่าอ๋อบัวหิมะนี้ไม่แท้อันนี้ของปลอมอันนี้แบบอะไรเงี้ยมันเพราะฉะนั้นก็ดูดีๆหน่อยแล้วกันค่ะเพราะว่า
แท้ไม่แท้
แท้ไม่แท้
ก็เป็น
ไม่แท้ค่ะหลอกอยู่
กวนเองกับมือ
<laughs> เขาไม่
ใช่ไหมคะ
กวนเองกับ
น่าจะ
มัน
มือ
บอกเราแน่นอน กวนอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะแล้วก็แพ็ค
ใช่ แล้วก็แน่นอนว่าในปัจจุบันนี้คนจีนก็พูดภาษาไทยได้เยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแหละเวลาเรามาท่องเที่ยวแล้วเจอคนที่พูดภาษาเดียวกับเราเราก็โอ้โหรู้สึกว่า
อื ม
คือมั่นอกมั่นใจอะไรเงี้ยแต่ว่าคือก็ต้องระลึกไว้เสมอว่าอันนั้นก็เป็นหนึ่งในอาชีพของเขาเนาะเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่ก็อย่าเรียกว่าคำเตือนเลยก็จะดูรุนแรงกันไปก็เป็นสิ่งที่เอามาบอกเล่าให้ฟังและในช่วงเทศกาลเชงเม้งค่ะอย่างที่บอกไปหนึ่งในเมืองที่คนนิยมมามากที่สุดคือปักกิ่งนะคะซึ่ง
ใช่ใกล้ชิด
ค่ะ
ในช่วง3วันที่ผ่านมาค่ะปักกิ่งเนี่ยมีคนเดินทางเข้าออกเนี่ยประมาณ9ล้านคนครั้งคือต้องบอกเพิ่มขึ้นร้อยละ 84.5 แต่สิ่งที่ดิฉันรู้สึกว่าอ๋อ มันเปลี่ยนไปละก็คือว่าเมื่อก่อนเนี้ยคนมาปักกิ่งก็จะต้องคือด้วยความที่ว่าจีนกว้างใหญ่ไพศาลมากแล้วไม่ได้แปลว่าคนจีนทุกคนจะเคยมาเมืองหลวงคือในช่วงเทศกาลถ้ามีวันหยุดวันอะไรเงี้ยเขาก็จะอยากจะมาเที่ยวเมืองหลวงมาดูเชิญธงชาติมาดูอะไรเงี้ยที่เมืองหลวงหน้าจัตุรัสเทียนอันเหมินปรากฏว่าตอนเนี้ยคือแทนที่ว่าคนจีนมาถึงแล้วจะไปแบบพระราชวังต้องห้ามเลยกลายเป็นว่าคนจีนก็เดินทางมาเพื่อมาเที่ยวแบบถนนช้อปปิ้งหวังฝูจิงอันนี้บอกคนไทยไว้เลยคนไทยมาต้องมานะคะเพราะว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งแต่ว่าก็
อืม
เป็นว่าคนจีนมาถึงก็อาจจะมาดูพวกถนนช้อปปิ้งมาดูพวก ตรอกหนาหลัวกูเซี่ยงอะไรเงี้ยซึ่งก็มีเรื่องของเรือนสี่ประสาหรือที่เขาเรียกว่าซื่อเหอหยวนเนี่ยเป็นที่ขึ้นชื่ออย่างมากอะไรเงี้ยแล้วก็ไปพระราชวังฤดูร้อนมากเพราะว่ามันมีข่าวออกมาในช่วงที่ผ่านมาว่าพระราชวังต้องห้ามเนี่ยคือจองไม่ได้เลย
อืม
คือคิววันหนึ่ง 80,000 คนก็คือแน่นมากเลยเงี้ยเพราะฉะนั้นปีนี้ในช่วงเทศกาลเชงเม้งก็เลยไม่ได้ติด
อืม อ้าว
top 1 top 3 อะไรในของคนที่เดินทางมาเพราะก็คิดว่าคนก็อยากจะพยายามหลั่งไหลเข้าไปแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอมันจองยากมันต้องแบบ
อืม
อืม
มีเทคนิคการใช่แล้วก็คน
เต็ม
ฟาดฟัน
จีนยังแย่งคนจีนไม่ไหวอ่ะแล้วเรา
อืม
อืม
แบบคนไทยบางทีก็จะรู้สึกว่าโอ้โหยอมแพ้ดีกว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาปักกิ่งค่ะก็มี เม็ดเงินในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 ล้านบาทนี่คือปักกิ่งเมืองเดียวนะ
โอ
อ
คะ
้
ืม
50,000 ล้านเลยเหรอ3 วัน
50,000 ล้าน3วันเนี่ย
โอ้โห
เอาแค่ในประเทศก็พอละ
เฉพาะปักกิ่ง
ฮะ
จริงๆ
ใช
อ๋อ่ ไม่เน้นภายนอกค่ะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลย
แต่เม็ดเงินเนี้ยต้องน่าจะถือว่าอันเนี้ยน่าจะถือว่าเป็นของจริงเพราะเขาไหลเวียนกันอยู่ใน
อืม
อืม
ประเทศแต่พอเวลาอย่างที่ออกไปประเทศเราเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเข้าประเทศเราเท่าไหร่ไหลเวียนกลับมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม นั่นน่ะสิ
ซึ่งอันเนี้ยก็อยากจะฝาก
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ดูสักนิดนึงอ่ะเพราะช่วงเนี้ยจะเห็นเยอะมากเลยไอ้
ค่ะ
ครับ
ทัวร์แบบเนี้ยว่าแบบโห ขนาดเราเองยังคิดว่า
กลับมาอีกเหรอของเราเคยปราบไปแล้วนะครับ
โอ้ทำได้ยังไงเนาะ ถูกมาก
พี่โบเมื่อก่อนเนี่ยเราว่าเราเคยปราบไปแล้วแบบทัวร์ลักษณะศูนย์เหรียญเนี่ยมาอีกแล้วเหรอ
ค่ะ
แหมแต่เป็นช่องทางทำเงินเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆก็คิดสร้างสรรค์บิดไปบิดมาอยู่แถวๆนี้แหละ
ทำเงินอื ม บิดไปบิดมาแถวๆนี้แหละแม่
นะคะก็ต้องตรวจสอบนิดนึง
แต่อันนี้ไม่ใช่ศูนย์เหรียญนะคุณสุชาติอันนี้ต้องมีจ่ายเหรียญบ้างแต่ว่าคือจะไปปราบเพราะว่าเขาแบบศูนย์เหรียญซะเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้
ใช่ อ่า
อืม
ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นช่องโหว่ในเรื่องของ
อืม
มาตรการกฎหมายอะไรเงี้ยอาจจะต้องฝากดูแลสัก
ค่ะ
อืม
ใช่
นิดนึงค่ะ
ครับผม
เลยช่องโหว่ตรงนี้นะคะต้องจับตานิดหนึ่งเอา
ช่องโหว่ ครับ